อ้าว วันนี้ทำไมเหลือสองคนละคะ เพื่อนๆไปไหนแล้วลูก
กลับหมดแล้วค่ะ
กลับหมดแล้ว อันนี้เป็น พ่อแม่ ทิ้งแล้วใช่ไหมคะนี่
ไม่ใช่ยังไม่มารับทำงานอยู่
<laughs> เดี๋ยวย่ายเสียไปขายได้ปะนี่ <laughs> อ้าวทีนี้มาดีกว่าอยู่เฉยๆ มาดูสระสองตัวนี้ เอ๊ะทำไมมันเขียนเหมือนกันนี่ลูก เขียนเหมือนสระเขียน E A ตัวแดงๆน่ะสระ E A เหมือนกัน เอ้าชาร์ตแผ่นขวามือก็ E A แผ่นซ้ายมือก็ E A แล้วมันออกเสียงเหมือนกันไหมลูก
ตัวตัวนี้ E ไม่ออกเสียงค่ะ ปล่อยให้ A ออกเสียง อันส่วนอันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ E ไม่ออกเสียง ปล่อยให้แต่ A ออกเสียงค่ะ
อ๋อ E A
เป็นสระ A ค่ะ
อ๋อ
และอันนี้
ออกชื่อมันเอง
และอันนี้ A ไม่ออกเสียง ปล่อยให้ E ออกเสียงค่ะ เป็นสระ E ค่ะ
อ้าวสรุปแล้วซ้ายมือออกเสียง
A
สะขวามือออกเสียง
E
อ๋อ แค่นี้เอง
มันเปลี่ยนกันออกเสียงค่ะ
อ่าไม่ได้ถือว่าเปลี่ยนหลักของใครของเราเลยลูกกลุ่มใครกลุ่มเรา เพราะฉะนั้น
ว่ากลุ่มเราเหรอ
แสดงว่า คำศัพท์นี่ พี่ภูฟังนะคะคำศัพท์ถ้ามี E A นี่ ยากไหมลูก
ไม่นะคะ
เอ้า ถ้าเกิดคำที่เราไม่ไม่มีในนี้ล่ะ ยากไหม
ก็ยังนะ
ยากเพราะว่ามันต้อง วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ มันจะเป็นเสียง E หรือเป็นเสียง A ใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นสระที่ยาก ถ้าเป็นสระแบบนี้เราต้องจำคำศัพท์จำให้แม่นยำเลย ว่าคำนี้ head แปลว่าหัว นี่เห็นไหมมันอยู่ในหมวดนี้เราต้องจำนะคะ เออ ทะเลก็มีอะไร sea ทะเลเห็นไหม มีประมาณนั้น มันแยกกันแล้ว ไหนลองดูสิ มาดู อ่ะมาดูแผ่นที่หนึ่งเอามาดูด้านซ้ายมือ ไหนลอง ถ้ามันเป็น E A ออกเสียง A ไหนลองอ่านสิลูก
E
E
A ออกเสียง A เด A
ไม่ไม่
D
ลองอ่านไปเลยสิได้ไหม
ไม่ได้
ก็เดไงคะเอาขั้น
เด ด
ก็เอาขั้นที่
เฮ ดเดฟ เลด เบรด เบรก สเต็ก เพร D
Spread ออกด้วยลูกออกอีก
Bread Bread
อืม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 
Bread The the red the red
อ่าเซอร์เลยลูก ทีนี้ T T H นะลูกฟังนะลูก
Bread
หันมาฟังสิ T H มันเป็นถึง <coughs> เข้าไปใกล้ๆกัน T H มันเป็นถึงสามตัวนะ ต้องพิจารณาลูก บางที่ T H ก็ออกเสียงเป็น the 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 บางที T H ก็ออกเป็น the ซอทหาร เข้าใจไหมคะ บางที T H ก็ออกเป็น the ซอโซสามอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นฟังดีๆค่ะ T H นี่พอมาเจอคำศัพท์ T H นี่ เราดูซิว่ามันควรจะอ่านว่าเป็น thread หรือ thread หรือ thread มันควรจะเป็น ออกเสียงเป็น the ดีหรือ ซอโซดีคะ แต่ลิ้นยังไงลิ้นก็ต้องออกมาอยู่ระหว่างฟันบนล่าง ลองคิดสิลูกมันควรจะเป็นอะไรหืมถึงจะเป่าลมได้ลูก ถึงจะดันลมนิดนึง มันควรจะเป็น
ซอโซ่
thread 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 ซอโซ่ thread ซอทหาร เป็นอะไรคะ thread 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 น่าจะเป็นเสียงซอโซ่ ถูกต้อง จะเป็นซอโซ่หรือทอทหารก็ตาม แต่ลิ้นต้องเอาออกมาอยู่ระหว่างฟันบนล่างแล้วก็ดันลมนิดหน่อย เข้าใจไหมคะ ไหนลองทำสิ thread
Thread
ใช่ พวกหนูทำไมออกเสียงได้ถูกจังเลยคะ
Thread
thread เอาลิ้นออกมา thread thread
Thread
thread ใช่ ออกคนไทยออกเสียงยากนะคะ เอาคำสุดท้ายอ่านว่าอะไรคะ วันนี้เราเรียน E R ออกเสียง
Red.
เอ้า หนูจำได้ไหมวันนี้เราเรียนสระอะไรคะ มี E R ด้วยจำได้ไหมคะ เมื่อเช้าเราเรียน
อ๋อรู้แล้ว
เสียงอะไรลูก มีเพลง
สระอา
มีเพลงด้วยไงคะ
E R
เอาร้องเพลงสิ
E R สระเออนั้นมีสี่ตัว จงจำไว้เสียงสระเออ E R I R O R U R E R I R O R U R จง จำไว้เสียงสระเอ
เห็นไหมอันนี้ก็คือ
อ
er ก็รู้ว่า
ไม่
เออแล้ว ทีนี้ถ้าข้างหน้าแยกออกสิสระเห็นไหมครับ สระมันมีอยู่สองที่แสดงว่าตรงนี้แยกเป็นสองเสียงไหนเราแบ่งสิ ตัวหน้ามันควรจะเอาถึงไหนลูก
แป๊บนึงนะคะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวนะคะเอาชี้ก็ได้ค่ะไหนตัวหน้าควรจะแบ่งไปถึงไหนคะ
อืม
ไหนตัวหน้าควรจะ ที เอช น่าจะมาอยู่กับตัวหน้าหรือไปอยู่กับตัวหลังคะ
ไปกับตัวหลังนะ
ใช่ถ้า ที เอช มาเป็นตัวสะกดของตัวหน้า แสดงว่าสระเออก็ไม่มีตัวอะไรเป็นสะกดใช่ไหมคะใช่ไหมพี่ภูเราต้องวิเคราะห์ให้เป็นการแบ่งเสียงการแยกคำนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นข้างหน้าออกเสียงว่าไงลูก
เฟ
ใช่เฟ แล้วล่ะคะเฟ
Feather
ใช่ feather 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 ออกเป็น
Feather
เอ่อไม่ออกเป็นดอเด็กมากก็เป็นดอเด็กกล้ำกลึงกับทอทหารหรือซอโซ่ feather
Feather
feather feather
Feather
อ้าวทีนี้อีกครั้งหนึ่งไหนลองอ่านสิลูกอ่านตั้งแต่ตัวแรกเอาชี้ด้วย e เอ่ออะไรคะ
เอ
ก่อนจะอ่านคำอ่านสระก่อนนะคะ
E A ออกเสียง A Dead
พร้อมกันลูกพี่ปูก็อ่ะ
Head Deaf
เอาเร็วๆเร่งมือ
Lead
เร่งมือ
Bread
เก่งมากค่ะ
Break Take
เก่งค่ะ
Spread Breast
ถูกต้อง
Thread Thread
ต่อไปครับสุดท้าย
Feather
feather เพราะนั้น er เสียงเออ
Feather
เสียงยาวนะคะเก่งมากเอ้ามาดูชาร์ตนี้ต่างกันยังไง
อู้เยอะมาก
อ่ะชาร์ตนี้เป็น อี เอ เหมือนกันออกเสียงอะไรลูก
E A ไม่ออกเสียง
อ่ะพูดไปเลยค่ะ อี เอ ออกเสียง
E A ออกเสียง E S C T T
พี่ปูมานั่งให้ถูกทางพี่ปูจะได้เห็นค่ะ
E E Eat M Me Meat
พี่ปูพูดด้วยครับ
S C Seat
พี่ปูพูดหน่อยครับ
B E Beat L E leaf R re read F fee feet Tr tree treat Cl clee clean clean Sh she
อืมอืมอืม
she
เชอไหมลูกหรือเชอ
T T sheep P P Pete H he heat H he H he heat D R dream P P speak Cr cree cream T T team N knee neat B E bean H he heap P P peach W we wheat Tr tree stream L E leak W we week P P speak B Br bree breathe breathe
ถูกต้อง breathe
Breathe.
ถูกต้องค่ะ อ้าวแข่งกันฟังคุณยายจะออกเสียง ใครชี้คำว่า leaf ถูกต้องคนนั้นได้หนึ่งคะแนน leaf พี่ปูนั่งอยู่นั่นแหละไม่ต้องลุกค่ะ ถูกต้องได้หนึ่งจำคะแนนตนเองไว้นะ นั่งลงค่ะจะได้ชี้ได้ง่าย ๆ จะได้ไม่ไกลนะคะ ชี้คำว่า heat
Heat heat
พี่ปูนับคะแนนตนเองหนึ่ง
ได้หนึ่
ต่อไปคำว่า
ง
beat สองนับเองนะยายไม่ได้นับนะคะ ต่อไป t ต่อไป
สาม
sheep Sheep นับเองนะครับ
พูดได้สอง
พี่ปูเท่าไหร่แล้วลูก
พูดได้สองหนูได้สาม
จำเองนะคะพี่ปูนะนับเองเลยสองพี่ปูต้องออกเสียงนะคะต่อไปคำว่า
สาม
ทีม
ทีม
ต่อไป
สี่
ครีม ครีม ถูกต้อง
ห้า
พีช
พีช พูดได้สามไม่เป็นไร
ลีก
ลีก
ลีก โอ้เก่งทั้งสองคนต่อไป
พูดได้สี่ พูดได้ห้า
dream dream
อะไรนะคะ
dream ถูก
หก
ต่อไป heap ต่อไป
เจ็ด
คำนี้ยากหน่อยนะคะ breathe ถูกต้อง ต่อไปคำนี้อ่า need
นิด
ถูกต้อง weak
วีค
ถูกต้อง
เก้า
Pete
พีท
Pete ถูกต้อง
หนูได้สิบ
อ่าต่อไป treat
อะไรนะคะ
treat ถูกต้อง meet ถูกต้อง
หนูได้ห้าได้
see see ถูกต้อง eat ถูกต้อง
ได้สิบสอง
สุดท้าย clean clean ได้ทั้งสองค่ะ ได้กี่คะแนนคะ
แปด พูดได้แปดหนูได้สิบสาม
หืม
พูดได้แปดหนูได้